สวัสดีครับ สวัสดี
เบอร์
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้พี่ป๋องของเรากำลังจะไปอาบน้ำนะครับ เอฟ ซี อาบน้ำก่อนนะครับ อาบน้ำก่อนเข้าที่พัก ก่อนเข้าที่พัก
โอเค
ก็ มีกิจกรรมอะไรหรือเปล่า มุมนี้ก็อ้วนนะ เอฟ ซี กลมเลยเก็บกวนรู้แต่ปองโจโดลกวนตรอย
ยัวเตะเต็มยัวสวิงใจพอใครโดนตา
ตอนนี้ดื่มน้ำก่อนนะครับ อันดับแรกช้างมาเจอก็ต้องดื่มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำให้
ตัดใจละลายเตียงบ้าเฮ้ย
บ้านตรงข้ามก็ตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้าให้ช้างนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วง มีหญ้าให้ตัดนะครับ หน้าแล้งก็จะลำบากหน่อย หญ้าไม่ค่อยมีนะ ต้องสั่งอาหารมาจากที่อื่น เป็นวิถีชีวิตนะครับ เอฟ ซี
แป๊บ ปิดน้ำปิดน้ำ
นะครับ
มาตื้อ
พี่เอกสิทธิ์ก็มาอาบน้ำ แต่งตัวนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้กล้าขี่ไปไหนนะครับ เพิ่งหายตกมันนะครับ เพิ่งเอาออกวันแรก ส่วนพี่ป๋อง นะครับ ตอนนี้จะสลับที่กัน นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพี่ป๋อง
บน
พี่ป๋องจะ ล้มต้นนี้ได้หรือเปล่า
เออ
พอดี
บน ทำไปเลย เออ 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 เออทำให้เป็นไงเข้า บน เออ
ลุ้นดูว่าจะ ได้หรือเปล่านะฮะ เป็นไงเข้า
เออ
ได้ได้ เรียบร้อย นี่ไง เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ต้นนั้นได้หรอกใหญ่
เอารถไถยัง
ลองดูต้น
มีสองต้นใน เอฟ ซี ก็คือ ตาย ต้นผาตาย
กินราก
นะครับ
กินตะวัน
ก็ จะเอาลงนะ เพราะว่า อันตรายกลัวฟ้าฝนมาแล้วก็ล้มใส่คนอันตรายมากๆนะ ต้นนี้ก็มีเถาวัลย์ที่ช้างกินนะ เอฟ ซี ตะกี้พี่ป๋องก็ หยิบกิน เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งจะไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ไปลุ้นกัน โอ้ต้นนั้น ต้นใหญ่ไหวหรือเปล่าเนาะ นี่ครับพยายามทำความสะอาดนะ เอฟ ซี เพราะช่วงนี้ช่วง ไม่ได้แห่งานช่วงอยู่บ้าน นะครับ ตอน พี่ป๋องตัวเล็กๆนี้ ตอนเราอยู่เชียงใหม่เราก็ ให้ทำ คือฝึกให้ทำแบบนี้อยู่แล้วนะ เอฟ ซี เพราะว่า
เออ เออ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่งานนะ เอฟ ซี หักหนึ่งสองหักอึบอึบเก่งมากครับ
เออ
เอฟ ซี
เออถ่ายนี่ไว้ถ่ายภาพนิ่งไว้
นะครับ
เออ
โอเคเก่งมากครับ เอฟ ซี นี่แหละ
เดี๋ยวยกไปไว้ตรงนั้น
เอาไปเป็นฟืนนะ เอฟ ซี ไปเป็นฟืน
เจ็บ
เอาทางนู้นนะ
นี่อันใหญ่เนี่ย
อันนี้มันใหญ่ไป ยาวด้วย
มันได้อยู่มันหนัก เจ็บ
อ่ะลองดูเอากลับบ้าน
ทำลงดิ บนทุกบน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 
นี่
เจ็บดีดีก่อนไป
โอ้ยชนป่านะครับ กลับบ้าน
เออ
ได้หรือเปล่า นี่ฮะ ก็ช่วยควานนะ เอฟ ซี ช้างพึ่งคน คนพึ่งช้างนะ ไม่ใช่เราเลี้ยงช้างแล้วเราอย่า
ไปตรงไหน
จะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งนะ เอฟ ซี
ไปไปเออเออ
นะครับ ช้างก็ต้องรู้จักช่วยคน คนก็ต้องรู้จัก
แม่ดิ
ช่วยช้างนะครับ
ไปเถอะ
ถ้างั้นก็
ยกขึ้นไปเถอะเออ
จะเป็นการอยู่ร่วมกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ
เออ
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
เออ
ไปตรงนี้แหละ เดี๋ยวตรงนั้นไปเดี๋ยวรถหมุนยาก
เดินอันนึง เอาเดิน
นะครับ ก็เรียกว่าครอบครัวนะครับ ถ้าเราเลี้ยงช้างแล้วช้างก็
ยก
ไม่รู้ภาษา
เออเออ
ไม่รู้ตามคำสั่ง พอแล้วพอแล้ว ไม่รู้คำสั่ง ไม่รู้จะช่วยคน อันนั้นก็เป็นการเลี้ยงช้างแบบว่า เลี้ยงเพื่อให้เขาสะดวกสบายนะครับ จริงๆแล้วช้างกับมนุษย์นะครับ มันเป็นความผูกพัน ก็อยู่ด้วยกันต้องพึ่งกัน บางอย่างควานทำไม่ได้นะนะครับ ช้างทำได้ บางอย่างควานทำได้ ช้างทำไม่ได้นะ ก็ต้องช่วยกันนะครับ ไม่ได้มีเรื่องอื่นนะครับ คิดแค่นี้ง่ายๆ ถ้าคิดยากแล้วมันก็จะมี
คุณเก็บ
เรื่องการใช้แรงงานช้าง ที่จริงคนเรา
เก็บ
นะครับ ถ้ามาเรียกร้องกัน ช้างก็ใช้แรงงานคนเยอะเหมือนกันนะนะครับ แต่เราไม่ได้คิดแบบนั้น
ยิ้มมากเลยเขาให้ตรง
ไปเลย นู่นเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องแหนบนะ อุ้มเอา จับเอา มันเบา ชิวๆ พี่ป๋องก็เกือบสี่ตันนะ สี่ตัน เหลืออีกไม่กี่กิโลจะครบสี่ตัน ชิวมาก นี่ฮะ ช่วยกันเลยนะครับ พึ่งพากันและกันนะครับ
เออเออเออทำไปทำไปครับ
ข้ามก็ข้าม
โอ้โหจัดเออ
นี่ฮะ เอฟ ซี รวมด้วยช่วยกันนะครับ น่ารักออก วันนี้ก็ ภารกิจสำเร็จนะครับ
แต่ละวันนี้ไอ้ไอ้แฟมเอากล้วยมาให้มันสักสองสามวีดิ โอ้ย ยังบัตรเนี่ยอะไรบัตรเมาอยู่เฮ้ย บัตรเมาอยู่เฮ้ย
จะไปไหน
โอ้โห
ถูกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เอาโซ่ กี่นาทีแล้ว
เก้าจะสิบละ นะครับ นี่ไม่ได้เหนื่อยนะ เอฟ ซี
รับ
ช้างไม่ได้เหนื่อยอะไรนะนะครับ เราไม่ได้แบบ ใช้ยนต์เขาเหนื่อยอะไรมากมาย ก็คือเป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันก็คือ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ช่วยกันนะ บางอย่างก็เหนื่อยก็เหนื่อยเหนื่อยด้วยกัน สลับโซ่พี่เอกสิทธิ์นะวันนี้ พี่เอกสิทธิ์ก็ มาเอาโซ่เก่าคืน โซ่ตกมันก็จะเก็บไว้กลัวสึกหรอ จบเลยป่ะ สิบแล้ว
กินไม่ได้กัน ยืดกินยาก
โอเคครับ ขอบพระคุณครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ สวัสดีครับ